ทำไข่เจียวใส่เต้าเจี้ยว ติ๊บติ๊บติ๊บ ทีนี้ไข่จะใหม่หน่อย ไข่แดงจะไม่แตก แต่ถ้าไข่ใหม่มาก ไข่แดงจะ เป็น เกือบจะกลม แต่นี่ก็น่าจะหลายวันแล้ว แบไปกับ ไอ้นั้น แต่ถ้านานก็แบน จนแตก พอตอกมาก็แตก